พูดไปแล้วนะครับว่าในทุกสิ่งที่ท่านพูดวันนี้มันมีองค์ประกอบหลักสำคัญอยู่องค์ประกอบหนึ่งก็คือ ความรอบคอบ สิ่งที่พวกเราได้กลั่นกรองสำหรับการที่จะทุ่มเท กำลังใจของพวกเราทั้งหมดลงบน พื้นดินแห่งนี้ นั่นเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าคงจะประทับและตราตรึงอยู่ในหัวใจของทุกคน การที่ทุกคนมาร่วม ในที่ประชุมแห่งนี้นั้นเป็นการ ร่วมด้วยความบริสุทธิ์ใจ และก็ถูกแผ่ไปอย่างกว้างขวาง สมกับคำว่ากว้างและรอบคอบ ความมุ่งหมายที่ท่านอาจารย์กว้างได้พูดเมื่อสักครู่นี้เกี่ยวกับเรื่องมหาลัย ภูมิพลนั้น ผมคิดว่าทุกคนณที่นี้คิดเหมือนกัน ด้วยคุณูปการแห่งแผ่นดิน ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านได้ทุ่มเทพระวรกาย เพื่อประชากรของท่านเพื่อประชาชนของท่าน น่าจะถึงเวลาอันสมควรที่เราจะได้ร่วมมือกัน คนละไม้คนละมือ ร้อยเรียงกัน เพื่อจะสร้าง สิ่งที่เรียกว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในประเทศนี้ นั่นคือมหาลัยภูมิพล ผม มีบางอาจที่จะ พูด หรือยืนยันได้ว่าสถานที่ที่เหมาะสมที่สุด สำหรับมหาลัยภูมิพลนั้นคือที่ใด แต่สิ่งที่ท่านอาจารย์กว้างและทุกๆคนณที่แห่งนี้ ได้สื่อถึงพวกเรานั้น ผมเชื่อว่าเราคงจะนำสิ่งเหล่านี้ ไปคิดในเชิงพัฒนาการ ที่ ยิ่งใหญ่กว่าที่เรากำลังนั่งกันอยู่ ซึ่งนั่นหมายถึงว่าการจารึกไว้ซึ่ง ความมุ่งมั่นอุตสาหะของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนั้น สามารถจารึกผ่าน สถาบันอาจจะเป็นสถาบันอันทรงเกียรติและเป็นสถาบันที่อยู่ยืนยาว ตราบใดที่ยังมีสยามประเทศ ก็ขอฝากความ มุ่งมั่นความจริงใจและความตั้งใจอันดียิ่งของพวกเราผมหวังว่าทุกคนณที่นี้คง คิดคล้ายๆกันและขอให้ร่วมใจกันสร้างสิ่งนี้ให้เกิดให้ได้ครับขอบคุณมากครับ